ครับสวัสดีผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel นะครับหาทำมันไปเรื่อยครับ Street HO วันนี้จะกลับมาได้เรื่องราวของสเกลโมเดลรถไฟในขนาด1:87 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับจากเราแฟนนิ่งนะครับจากทางสหรัฐอเมริกาเขาหรือเราที่ผู้ที่ชอบชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโมเดลรถไฟหรือว่าเป็นรถไฟนั่นเองนะซึ่งวันนี้นะครับมาในเรื่องราวของการเปิดกล่องนะครับรีวิวเจ้า Rolling Stock Car นะครับซึ่งค่ายนี้มาในรูปแบบของ Box Car นะครับวันนี้นะฮะลองดูนะเป็นจากค่าย Aurora นะครับAurora Miniature นะครับ HO Scale นะครับ Greenbrier Greenbrier ผมอ่านถูกว่าผมไม่แน่ใจนะครับCF นะครับ60 ฟุตนะครับ Plate F นะครับ Box Car นะครับเป็น T-Box T-Box นี่หน้าตาเขาจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ T-Box เดี๋ยวก็เปิดกล่องได้ดูกันอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายจากทางเท่าที่ผมดูเนี่ยอ่านไม่ผิดนะเป็น เขาจะมีอยู่ 3 สาขาหลักนะครับ ที่เป็น Aurora Miniature North America นะครับ ซึ่งจะมีทั้ง โตเรนโตนะครับ แล้วก็ Ontario แล้วก็แคนาดา ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น แบรนด์นะครับ จากค่ายแคนาดานะ Aurora เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แคนาดาเนี่ยก็จะมีของ Rapido ด้วยนะ Rapido เนี่ยผมยังไม่ได้ รับมารีวิวเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีอยู่หลายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ แต่ Rapido เขาจะเน้นไปทางเรื่องของรถของทางสายแคนาดาซะเป็นส่วนใหญ่ครับ เพราะว่า Rapido เขาก็เป็นค่ายจากแคนาดานะครับ ส่วน Aurora ก็เช่นกันนะครับ Aurora เนี่ยเขามีรถจาก รถโดยสาร แล้วก็รถ Rolling Stock Car นะครับที่มาจากค่ายที่มาจากแคนาดาเนี่ยที่เขาวิ่งระหว่างแคนาดากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้ออโรราเนี่ยผมยังไม่เห็นเรื่องของการรถจักร รถออโรรายังไม่ได้ทำรถจักรออกมาเป็นแบบ เหมือนกับ Scale Train หรือ Rapido อะไรพวกนี้นะครับ Rapido เนี่ยเขาทำทั้งรถจักรทั้ง Rolling Stock Car จากทางUS นะครับ US ก็มีนะครับลาย US Union Pacific BNSF Norfolk Southern CSX ที่ผมเห็นนะก็จะเป็นรถจักรรุ่นที่ค่อนข้างจะ มีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างเก่าสักนิดนึงสำหรับ Rapido นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Aurora เนี่ย Aurora นี่ที่ผมเห็นเนี่ยคือจะเป็น Rolling Stock Car แบบนี้ซะส่วนมาก มีทั้งแบบ Bulkhead นะครับ Bulkhead มีทั้ง Auto Rack อะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ รายละเอียดเจ้าตัว T Box Car ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น Greenbrier เนี่ย ขนาด 60 ฟุต อันนี้นะครับจากค่าย Aurora เนี่ย ความสมจริงและรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ไม่ธรรมดาสำหรับ Aurora นะครับเป็นค่ายที่จะบอกว่าเป็นน้องใหม่ไหมก็ไม่เชิงนะครับ เขาก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่า ยังไม่ได้เห็นเป็นแบบ หลากหลายมากอย่างถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็มีค่ายหนึ่งซึ่งผมเคยเปิดกล่องไปแล้วอันนั้นค่ายแทนเก้นนะครับแทนเก้นนั่นมีมานานแล้วเหมือนกันเรื่องของรายละเอียดเนี่ยแทนเก้นก็ไม่แพ้ ค่ายอื่นๆเลยทีนี้เรามาลองดูออโรรากันครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับว่าจะ สู้เหล่าพี่ๆที่เขาเคยเปิด บริษัทกันมาได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ แน่นอนครับค่ายจากออโรราเนี่ยเป็นค่ายที่หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมได้อยู่กับวงการนี้มาสักพักใหญ่แล้วผมก็เคยเห็นแล้วแหละนะครับซึ่งอยู่ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับซึ่งค่ายนี้เป็นค่ายน้องใหม่กันเลยทีเดียวนะแต่ว่า รายละเอียดนะครับที่เขามีมาให้แล้วเขาทำออกมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีมากและสมจริงมากคือพูดง่ายๆว่าเกิดมาปุ๊บเนี่ยก็คือออกมาเนี่ยโด่งดังได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ในเรื่องของ Rolling Stock Car คันนี้ก็คือเป็นรถสินค้า Box Car คันนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองเอามาโครเนี่ยลองส่องดูว่า ความคมความละเอียดของตัว รายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรกันนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะฮะ สิ่งหนึ่งเลยที่เปิดกล่องมานี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมลองเอา รถ สินค้านะครับจากค่ายของ Aurora มาแล้วผมเปิดออกมาเนี่ยไม่มีคู่มือหรือไม่มี เพจ ไดอะแกรมอะไรมาให้นะครับ นะซึ่งผมลองดูแล้วไม่มีนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะครับประกบแบบนี้ เพราะนั้น เราสามารถ แงบแล้วยกออกได้เลย สติกเกอร์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เรายกออกแบบนี้ได้เลย ซอฟพลาสติก สีสวยงามมากนะครับ สี ค่อนข้างที่จะ ตรงนะครับผมเท่าที่ผมดูนะตรงพอสมควรนะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมบอกเลยว่า สวยงามมากสวยงามไม่สวยงามลองดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆยกออกมาเพราะว่า ดีเทล ใต้เนี้ย นี่ลองดูนะครับใต้เนี้ย เห็นไหม พวก pipeline ต่างๆเนี่ยเขาใส่มาให้เต็มเลยนะครับนี่จากออโรรานะลองดูนะ ส่วนล้อ cap bearing นะครับ cap bearing เนี่ยที่ทำมาเขาก็ทำมาเหมือนมาก เห็นไหม cap bearing หมุนได้แล้วก็ความลื่นเนี่ยผมบอกเลยว่า ลื่นนะครับลื่นใช้ได้เลยนะ นี่ตัว รายละเอียดในการปั๊มแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวด้านข้างของรถกลอนประตูลองสังเกตดูเห็นไหมครับ กลอนประตูเนี่ยไม่ได้แปะลงไปที่ตัวรถนะครับลอยออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของราง เขาใส่เป็นแบบ ลายแบบเหล็กถูกใช้งานมาด้วยเห็นไหมครับ นะ ดูสินะสวยงามมากนะครับอันนี้ถือว่า สุดอะสุดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกมือลองดูดีๆเห็นไหมครับ โซ่ เท่าที่ผมดูเนี่ยไม่ได้เป็น ตัว พลาสติกที่ติดลงไปกับตัวรถนะครับเนี่ย เป็นพลาสติกที่ห้อยอยู่จริง เขี่ยดูเบาๆเห็นไหมครับ เห็นไหม ลอยมาแบบนี้แล้วก็เพลทตรงนี้เป็น photo etch นะครับ ส่วนตะขอพ่วง เนี่ยไม่มีตัว uncoupling magnet มาให้เห็นไหมครับ ก็คือไม่มีตัวปลดแม่เหล็กมาให้ ตะขอพ่วงเป็นแบบ scale train เห็นไหมครับ นะเป็นแบบ scale train นะแต่มีความแตกต่างอยู่ มีความแตกต่างอยู่ ไม่เหมือนกับ scale train ซะทีเดียวเห็นไหมครับ นะ แล้วก็เท่าที่ผมดูแล้วน่าจะเป็นพลาสติก ใช่ครับเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกนะครับ ตะขอพ่วงเป็นพลาสติกซึ่งเสมือนจริงมากนะอันนี้ ล้ออีกด้านหนึ่ง ประตู ด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลังนะครับแล้วก็มีท่อลม ท่อลมนี้ก็ให้มาเหมือนเลยนะมีวาล์วลมด้วยเห็นไหม เห็นวาล์วลมไหมฮะ วาล์วลม วาล์วลมเนี่ยคือทำมา เหมือนเลยอ่ะ โอ้อันนี้เขาให้มาดีจริงๆนะเนี้ยออโรราผมยอมรับเลยนะว่าสมราคานะครับสมราคาเลย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองลงรางดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในความละเอียดสมจริงเดี๋ยวก่อนไปดูตอนลงรางนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมจะให้ดูอันนี้อีกอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งถ้าหลายๆท่านเนี่ยที่เล่น HO Scale ที่เห็นอยู่นะตรงนี้ก็คือในส่วนของตัว cover ฝาน็อตตัวนี้ครับถ้าเป็นRolling Stock Car ทั่วๆไปหรือที่เราเคยเห็นนะก็จะเป็นเราก็จะเห็นหัวน็อตแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยหัวน็อตแบบนี้เราก็จะเห็นอยู่บ่อยพอสมควรอยู่แล้ว แต่ Aurora ไม่ทำแบบนั้นครับ Aurora มี cover ปิดแบบนี้มาด้วย ซึ่งเหมือนจริงซึ่งเป็นแบบเสมือนจริงนะครับ อันนี้ผม บอกเลยว่าเขาทำมาดีอันนี้คือที่ผมรู้เพราะว่ามันเขามีติดมาให้ด้วยอีกกล่องหนึ่งนะครับ ใส่ cover ไปแบบนี้ เนี่ยกดไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแค่นี้ อันนี้คือด้านหลัง ไม่แน่ใจว่าอันไหนหลังอันไหนหน้านะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ปลายเหล็ก ตามหลักแล้วมันจะต้องอยู่ข้างบนถูกไหมครับ อันนี้เหมือนเขาจะใส่มาไว้ ข้างล่างแบบเนี้ยเนี่ย คือถ้ามองในแนวนี้ก็คือจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เหมือนจัด นะเหมือนจัดเลยนะครับนี่ ใส่ไปในลักษณะประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาส่องเรื่องของ macro กันนะครับว่าขนาด ส่องเข้ามาใกล้ๆเนี่ยขนาด 20-40 มิลลิเมตรนะครับว่าความคมของตัวอักษรแล้วก็รายละเอียดเนี่ยที่เขาใส่มาให้เป็นยังไงนะครับสำหรับค่าย Aurora Rolling Stock Car ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็น T-Box นะ ลองดูนะครับ อ่ะ นี่คือในเรื่องของตะขอพ่วง เห็นไหม ตะขอพ่วงโฟกัสเข้าไปแล้ว เท่าที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นตะขอพ่วงเป็นแบบพลาสติกนะครับซึ่งพลาสติกจะต่างจาก Scale Train Scale Train เนี่ยเขาจะเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะ die-cast หล่อขึ้นมาแล้วทำสีเป็นสี rusty สีสนิมมานะครับ ท่อลมที่เขาให้มาก็เหมือนจริงพอสมควรนะครับแล้วก็ในส่วนของ plate ตัวนี้ก็จะเป็น Photo Etch ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ เดี๋ยว ผมใช้คำว่า แล้วซูมเข้าไป นี่ ถ้าสังเกตดีๆตัว น็อตยึดเพลทเห็นไหมฮะ ผมก็พยายามจะซูมไปใกล้ๆไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบ เป็นหกเหลี่ยมไหมแต่คิดว่าไม่น่าใช่นะครับ อันนี้คือวาล์วลม ท่อลมต่างๆ สวยมากนะครับสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของบันได บันไดกลับข้างนะครับ เนี่ย เหล็ก เขาทำเป็นเหล็กบิดเห็นไหมครับบิดแบบเหมือนของจริงอะ่ะดูดิ ของจริงก็คือเป็นเหล็กบิดแบบนี้ครับถามว่าผมเคยเห็นของจริงไหมผมเคยเห็นนะครับเห็นจาก YouTube นะครับ เนี่ยเป็นเหล็กแบบเป็นเหล็กบิดเห็นไหม สุดจัดนะครับ ทีนี้ลองดูเรื่องของตัวอักษร T-box A in นะครับตรงนี้อันนี้ดูข้างหน้าก่อนก็ได้ ข้างหน้านี่คือแบบชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหม ก็เป็น number อะไรของเขาสักอย่างแล้วก็ขนาดนะครับเนี่ย coupler มี number แปะมาด้วยเห็นไหม ตะขอพ่วงนะครับ ในส่วนของตัว LD Limited แล้วก็ LT Weight Test ก็จะมีเขียนบอกไว้แบบนี้ ก็คือฝั่งนี้นี่ ตัวเลขคมมากนะครับ แล้วก็ Plate F อ่านออกอะเอาใช้ผมใช้คำนี้แล้วกันว่ายังพออ่านออก ทีนี้มาด้านข้างประตูเห็นไหมครับประตูเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับเนี่ย close this door before closing main door ปิดประตูนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปปิดประตูหลักนะครับ เนี่ยคำเตือนคำเขาเรียกว่าห้ามป้ายห้ามอะไรต่างๆนี่อยู่ครบ นี่เห็นไหม วิธีเขามีบอกด้วยวิธีการเปิดตัวกรประตูอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวหมุด เห็นชัดเจนนะหมุดเนี่ย หมุดนี่คือชัดเจนเลยนะครับ ป้ายส้มนี่เล็กมาก ป้ายสีส้มนี่เล็กมากนะครับที่ผมเห็นด้วยตาเนี่ยในนี้มายังพอแบบเห็นมีรูปอยู่ว่ามันเป็นคำเตือนอะไรต่างๆเห็นไหมแล้วก็มีตัวใส่ซีลเห็นไหมครับ ซีล car seal นะครับก็คือใส่กันเปิดอะนะครับกันแบบ เปิดโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือการขโมยนั่นเองนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับนี่ซีลใส่สองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะมี เขามีบอกว่าอะไรนะ do don't lube door นะครับก็คืออะไรนะ rolling คือไม่ต้องหล่อลื่น ประตู ผมมีความรู้สึกว่าถามว่าทำไมเขาถึงไม่ให้หล่อลื่นประตูหรือเปล่านะ lube นี่คือการหล่อลื่น น่าจะเป็นเพราะว่าแบบ การลื่นอะลื่นจัดอะนะประตูแบบเปิดมาแล้วลื่นเกินอะไรประมาณนั้นอะนะผมไม่แน่ใจนะเขาเขียนไว้แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีความรู้อะไรเงี้ยบอกกันได้นะ <laughs> ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของป้ายที่เขียนไว้แล้วก็ป้ายสีเขียวตรงนี้นี่เห็นไหมชัดเจนเลยครับ Greenbrier นะครับ Greenbrier สีนี่สวยจัด แล้วก็จะมีเขียนไว้เป็นเพจสีดำตัวหนังสือตรงนี้เล็กมากเลยนะครับผมมองไม่เห็นด้วยตานะจากตรงนี้ ตอนนี้ผมเอามาโคส่องนะครับ เห็นไหม เขาจะมีเขียนบอกเลยว่าสเปคตัวรถอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็มี Exceed High นะครับ ก็คือรถคันนี้แบบสูงนะเป็นรถแบบสูง แล้วก็ B in อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแน่นอนครับฝั่งซ้ายอันนี้คือฝั่งขวาแล้วกันนะฝั่งซ้ายเหมือนกันครับตัวหนังสืออักษรนี่เหมือนกันหมด ทีนี้ลองดูเรื่องของตัว ถักล้อดิ ตัวถักล้อเป็นอย่างไรเอาลองดูครับซูมเข้าไป ถักล้อเนี่ยก็คือตัวดุมล้อเห็นไหมครับจะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งตัวดุมล้อเนี่ยหมุนได้นะครับ เห็นไหม โอ้ใส่มาเหมือนจัดเลย แล้วก็มี lift jack here ตรงนี้นะครับก็คือไว้สำหรับยกตัวรถคือยกตัวนี้ อเมริกาเนี่ยเวลา รถไฟเขาตกรางหรือรถ rolling stock car เขาตกรางเนี่ยเขาจะมีรถที่เป็นรถเครนซึ่งไม่เชิงเครนนะครับเขาจะเป็นรถตีนตะขาบ track ยาง track เป็น track เหล็กเนี่ยครับแต่ว่า เป็นประกับยาง กันเวลาที่วิ่งไปบนรางแล้วครับมันจะไปทำความเสียหายให้รางเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาประชิดที่ข้างตัวรถเลยครับแล้วเขาจะใช้ ความเป็น เครนที่เป็นพิเศษของเขาอะสามารถยกได้ 200-300 ตันเลยนะ ยกได้หนักมากนะครับสำหรับรถกู้รถไฟของเขาอะนะครับ เดี๋ยวถ้าไงผมจะลองขึ้นภาพ insert ไว้ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะรถกู้รถไฟเขาอะ เขาเป็นเครนเล็กแล้วเขาวิ่งไปได้ทุกที่เลยนะ บนทางรถไฟนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ชัดเจนนี่ empty load เห็นไหม adjust block 60% valve เวลาที่เป็นรถเปล่านะครับให้ปรับ อะไรสักอย่างเนี่ยไว้ที่ 60% นะครับน่าจะเป็นลม ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า T-box นะครับแล้วก็ตามด้วยเบอร์รถ เบอร์รถเขาจะเป็นตัวโบกี้ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับหลายท่านจะเข้าใจผิดอยู่ผมเคยพูดไปแล้วว่าตรงนี้มันเขาเรียกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าแคร่ล้อนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าที่เราเรียกกันทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกว่า truck wheel ก็คือตัวรองรับตัวรถนะครับแต่ถ้าเกิดเขาจะเรียกกันแบบภาษาง่ายๆเลยเขาจะเรียกว่าโบกี้ เนี่ยเขาเรียกว่าโบกี้ไม่ใช่ทั้งคันนะครับไม่ใช่ทั้งคันแบบนี้ที่เป็นโบกี้เขาจะเรียกแค่เฉพาะเนี่ย truck ล้อตรงนี้ว่าโบกี้นะครับ นี่โบกี้ที่1แล้วก็โบกี้ที่2นี่ ถ้ารวมกันทั้งหมดเขาจะเรียกว่า1คันนะครับอันนี้คือด้านหน้า เห็นไหม lift jack here put here นะตรงนี้ T-box แล้วก็ตามด้วยเบอร์รถเห็นไหมครับ สปริงอะไรรายละเอียดเก็บมาแบบสุดจัดนะครับออโรราผมยอมรับเลยนะ โอเคนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความสูงของตะขอกันนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะไปกับชาวบ้านเขาได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งผมว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ซูมเข้าไปนะครับ วางแท็บ โอเคนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นเรื่องของ ผมจะเริ่มจากค่ายแรกครับเป็นค่ายของ Scale Train นะครับซึ่งตะขอพ่วงเนี่ยเขาจะคล้ายๆกันเลย แน่นอนนะครับจากที่เห็นเลยก็คือ เข้าได้พอดีนะลองดูนะครับปึ้งเข้าไปต่อแล้ว คือไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำนะพอดีเลยนะครับใช้คำว่าพอดีก็ข้อดีของมันก็คือมันเวลาที่เราวิ่งขึ้นหลังเต่าหรือว่าขึ้นเป็นแอ่งกระทะลงแอ่งกระทะอะไรพวกนี้ มันจะมีจุดหนึ่งที่ มันจะทำให้ตะขอพ่วงเนี่ยมันสามารถหลุดออกจากกันได้แต่ว่ากรณีนี้คือไม่มีปัญหานะครับสำหรับค่าย Scale Train นะฮะ ถัดไปก็จะเป็นของ Arten นะครับ Arten เป็น Arten Ready to Roll คันนี้นะครับ ซึ่งตะขอพ่วงเขาจะคล้ายๆกับตัว Genesis อยู่แล้วนะจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ โอเคนะครับอาจจะเบี่ยงไปบ้าง ซึ่งความสูงใช้ได้นะครับไม่แย่ นะความสูงดีนะครับ โอเคทีนี้อีกค่ายหนึ่งเลยที่ผมอยากจะให้ ดูความใหญ่โตของตะขอของเขานั่นก็คือค่าย เวลเทอร์ครับ ปังเข้าไป อันนี้ ต้องปรับฝั่งนี้สักนิดนึงของจริงยังต้องปรับเลยครับนับภาษาอะไรกับโมเดลนะ ของจริงนี่ยังต้องใช้เท้ายันกันเลยนะครับ ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับแน่นอนนะถ้าเป็นของเวลเทอร์เนี่ยอาจจะต้องสูงกว่า ตัวรถไม่ใช่ของเวลเทอร์เนี่ยจากของออโรราก็อาจจะต่ำกว่าสักนิดนึงแต่ว่ายังพอพ่วงแล้วก็วิ่งไปด้วยกันได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ทีนี้ลองดูด้านหลัง เห็นไหม เป๊ะเลยนะครับไม่ได้แย่เลยนะ ถือว่าดีนะครับถือว่าดีสวยงามนะครับ กึ่ม เข้าที่อยู่เลยนะครับ อาร์เทิลเนี่ย ด้านหลังนะครับออโรราจะสูงกว่า นิดเดียวนะครับไม่เยอะมากก็แต่ก็ยังพอพ่วงไปกันได้อยู่ นะแต่พอเวลาชนหรือดันเนี่ยเขาจะขึ้นมาพอดีกันแต่ถ้าเกิดเป็นโหมดลาก เขาก็จะเตี้ยเขาก็จะสูงกว่าสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะไม่ใช่เป็นประเด็นอะไรนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ Scale Train นะครับ Scale Train เขาจะเป็นตะขอพ่วงชนิดเดียวกันโดยที่ไม่มี magnet uncoupling นะครับก็ ไม่น่ามีปัญหานะผมดูแล้ว ปังเข้าไปกระเด็นไปเลยนะ <laughs> มันหลุดเอาใหม่ โอเคนะครับอยู่แล้ว นะพอมาด้านหลังเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเท่ากับอาร์เทิลเลยครับแต่ก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับเวลาดันถ้าดันปุ๊บเข้าที่เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรแต่พอเวลาดึงปุ๊บก็อาจจะสูงกว่าสักนิดนึง ก็ไม่มีปัญหานะครับถือว่าใช้งานได้กับเพื่อนๆนะเพราะว่า เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย หลักๆก็จะมีการพ่วงกับตัวรถจักรเองแล้วก็พ่วงจากตัว Rolling Stock Car ด้วยกันเองนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่เราจะต้องมองข้ามไม่ได้เลยในส่วนของโค้งนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีโค้ง18อยู่ แล้วโค้ง22นะครับซึ่งผมเคยพูดแล้วว่าผมจะดำเนินการปรับโค้งในเรื่องของ layout ของผมเนี่ยลงไป ไม่ใช่ลงไปปรับโค้งให้มันมีความกว้างมากขึ้นเพื่อที่จะเล่นรถ ที่มีขนาดยาวกว่านี้นะครับ เนื่องจากตัวรถเนี่ยที่มีขนาดความยาวที่ 60 ฟุตนะครับ 60 ฟุตในโมเดลในสเกลของจริงนะ อย่างคันนี้ เป็น Welter นะครับ reefer คันนี้ 60 ฟุตเหมือนกัน ก็เข้าโค้งกับเพื่อนๆได้โดยที่ไม่มีปัญหาหรือตกรางนะครับ แต่อาจจะมีปัญหากับรถจักรบางคันนะครับ ผมใช้คำนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะนำเอารถ 60 ฟุต นะครับ อันนี้เป็นออโรรา2คัน ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เข้าโค้งได้ปกติ ไม่ฝืด ไม่หนืด ไม่ขัด แล้วก็ไม่ตกราง โค้ง 18 ผ่านได้ โค้ง 22 ผมไม่ต้อง test นะครับ เห็นไหม ปกติไม่มีปัญหาอะไรใดๆนะครับ ในส่วนของรถจักรอย่างที่บอกนะครับ ถ้ารถจักรเนี่ย ที่มีขนาดใหญ่หรือเป็นรถจักร roadster นะครับ ขนาดยาวๆเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้สำหรับrolling stock car รถที่มีขนาด 60 ฟุตขึ้นไป นะฮะ อ่ะทีนี้ผมจะ test แบบมีรถจักรดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ผ่านไปได้โดยปกติเลย ไม่ตกรางด้วยนะครับ ถือว่าผ่านนะสำหรับโค้ง 18 แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็น stock car ครับ เป็น roadster ครับ ตัวรถจักรเป็น roadster ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะ เสถียรเลยและนิ่งมากนะครับสำหรับค่าย Aurora Rolling Stock Car 60 ฟุตคันนี้นะครับ ครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ Nine on Street Channel นะครับ หาทำมันไปเรื่อยนะครับ กับการเปิดกล่องเจ้า Greenbrier นะครับ CF60 TBOX นะครับ จากค่าย Aurora คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ารายละเอียดเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ เรื่องของสีสันเนี่ยสำหรับใครที่ชื่นชอบการทำ weathering ก็อาจจะต้องมีเสียดายกันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าสีเขาให้มาเหมือนจริงมากแล้วก็สวยงามมากสดใสอ่ะผมพูดง่ายๆนะครับนะและนั่นคือทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ในตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับ จะมาเปิดกล่องอะไรกันอีกก็ลองดูกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ